เมื่อกี้กำลังจะเดินกลับพอดีก็เลยถามพี่เสือว่าพี่เสือ
พอดีว่าเมย์อะเปิดฟังเพลงอุ๋งอิง
อ่า
แล้วพี่เสือมาแซวบอกว่าดูสิขนาดช่องใหญ่นะยัง
ยังดู
ยังดู
ชอบ
อีก
อุ๋งอิงเลย
เลย
แสดงว่าพี่เสือก็รู้จักน้องเขา
รู้จักคือเราเราเรียนสื่อสารมวลชนมาไงเราก็จะเป็นคนที่
อืม
ต้องทันยุคทันสมัยทันเหตุการณ์ทันข่าวทันโซเชียล
ครับ
อืม
แล้วรู้สึกว่าเอ้ยกระแสองค์อิงเข้ามาแรงเนาะนะเราก็เลยเข้าไปดูว่าเอ๊ะองค์อิงมันอะไรยังไงอ้าวนะฮะโดนตกเลยนะฮะดู
อืม
โดน
อ่า
ครั้งเดียวหลังจากนั้นก็ดูก่อนนอนทุกคืน
ตกเบ็ด
ติดเลยโอ้
เหมือนหนูเหมือนเมย์
ย ขนาดเมย์เหมือนกันตอนเนี้ยคลิปตัวเองไม่ยอมดูไปดูคลิปน้องอุ๋งอิงหมอลำปกติไม่ดูนะ
<laughs> ฟังไม่ออก
บอกว่าฟังไม่ออกไม่รู้เรื่องไม่ฟังแต่พอเป็นคลิปน้องอุ๋งอิงเข้ามานี่ฟัง
อ่าอ่า
ก็ถามพี่ไงว่าแปลว่าอะไร
อืมแต่ว่าเราเราเราอุ๋งอิงเนี่ยเขาเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของของช่อง YouTube หรือว่าการดำเนินเรื่องในโลกโซเชียล
ครับ
ซึ่งเราติดตามไม่ได้ติดตามอย่างเดียวชื่นชอบอย่างเดียวแต่เราศึกษาด้วยนะครับผมศึกษาด้วยเพราะว่าเป็นโลกยุคใหม่
ใช่ครับ ใช่ อืม
ไม่ได้ว่าแค่ชอบและติดตาม
อืม
ใช่ครับ
แต่เรานำเอาเขาเนี่ยมาประยุกต์ใช้ด้วยในบางเรื่องนะ
คือเราดูแล้วเราก็ต้องคิดด้วยนะว่าเออว่าเหตุผลอะไรที่เขาประสบความสำเร็จทางโซเชียลทาง
คิดด้วย อืม
YouTube ขนาดนี้บางทีเราก็ดูเราก็ได้ไอเดียในการถ่ายไม่ว่าจะเป็นมุมกล้องการตัดต่อหรือว่าการพูดที่เอ่อคนที่เขาไปถ่ายเขาพูดมาอืมว่าทำไมมันปัง
ใช่ อ่า อืมอืมอืม ใช่
ครับ
อันนี้คือดูให้เป็นตัวอย่างด้วยเพราะว่าช่องของเขานี่จริงๆเขาก็เท่ากับสถานีโทรทัศน์หนึ่งสถานีโทรทัศน์
ใช่ครับ
นะครับผมเขามีการดำเนินเรื่องการพูดการจาลักษณะการทำคลิปยังไงเรา
อืม
ใช่
ก็ต้องศึกษาจากเขาเพราะเขาก็เป็นพี่ใหญ่เนาะ
ก็ได้ประโยชน์
อืมได้ประโยชน์
ครับ
มีคลิปสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story ครับผม วันนี้ เมย์นั่งดูอะไรทั้งวันเลยเนี่ย
เออเป็น เอฟ ซี Panda นะคะเออ ดูน้องอุ๋งอิงนะ
คือหลังๆเนี่ยดูทุกคืนนะครับผมเมย์บอกว่าต้องดูก่อนนอน ก็เลย เฮ้อ
<laughs> ดูดูก่อนนอนทุกคืนอยู่ยอมรับค่ะ
ดูผมก็ดูนะครับผมมันเป็น
เพราะว่า
story เนาะมันเป็น story
คือเวลาฟังเสียงเขาแล้วมันขนลุกอะไรอย่างงี้
พี่ว่าเสียงของเขาเนี่ยเหมือนจินตลานะแต่ว่าคือมันมีความเขาเรียกว่าเด็กเด็กกว่านิดนึง
แล้ว อืม
มันก็เลยดูแล้วก็ฟังแล้วก็ดู ดูลื่นหู
ก็ฟังตั้งแต่ซิงเกิลแรกเขาเมื่อไม่นานมานี้ทีนี้เขาออกซิงเกิลใหม่ก็ก็รอรอตั้งแต่
ซิงเกิลแรกชื่อว่าเพลงอะไร
เพลงนี่ไงหอบฝันมาหลังห้านนะ
ซิงเกิลที่สอง
อะไรนะ ไปกับเขาสาอ้ายใช่ไหม
อ่า
เมย์ไม่ค่อยชินภาษาอีสานนะน่าจะใช่นะ ใช่ไหมอืมประมาณนั้นแหละ
คือคุณเมย์เนี่ย
เลือกเขาสาอ้าย
เคยเปิด เคยเปิดเพลงเอ่อหมอ ไปไปไปเจอเพลงหมอลำแล้วเมย์บอกว่าพี่เหน่งพี่เหน่งหนูฟังไม่รู้เรื่องแล้วก็บอกให้เลื่อนผ่าน
เออไม่รู้ละ เออ
แต่พอมาเพลงของน้องอุ๋งอิงเนี่ย <laughs>
<laughs> โอ้มันก็เหมือนคนชอบแบ็คพิงค์อะไรอย่างนี้แหละ
อืมเหมือนแบ็คพิงค์
ใช่
เหมือนแบ็คพิงค์เมืองไทยเนาะ มันมันน่าอัศจรรย์นะเพราะว่าเพลงของเขาเนี่ยคืนเดียวสามสามล้านวิวมันไม่ได้น้อยๆนะ
เพราะขนาดเมย์ก็เป็นส่วนหนึ่งของอย่างน้อยก็สิบวิว
เออพี่ก็ด้วยประมาณสิบวิว
<laughs>
ก็ ถ้าคนละสิบวิวสามแสนคนก็สามล้านวิวแล้วเนาะ ถือว่าเพราะว่าพี่ว่าหนึ่งคนอ่ะเขาไม่เปิดเปิดครั้งสองครั้งหรอกเขาเปิดฟังทั้งวันอ่ะเปิดซ้ำไปซ้ำมา
จริงๆเท่าที่ฟังคุยกับ เอฟ ซี เราเนี่ยแหละ เอฟ ซี เราก็ดูน้องอุ๋งอิงเยอะนะ
อืม
มันก็สนุกอะเนาะไม่รู้ยังไงแล้วอยู่ดีๆก็ติดเป็นแพนด้า
เราเคยเป็น ยูทูบเบอร์ที่มีคนก็ติดตามชีวิตพวกเราอยู่
อืม
ตอนนี้เรามาติดตามชีวิตอีกคนหนึ่ง
<laughs>
ก็
มันก็เพลินดีค่ะ
เพลินดีนะผม
อืม
ก็แต่น้องเขาก็เก่งด้วยแหละนะครับ
ใช่ใช่เสียงเสียงเป็นเอกลักษณ์นะ
ยอมรับยอมรับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะผมตอนนี้เรากำลังอยู่กับหนุ่ม
พี่พี่เสือกำลังมาให้เราจู่โจมค่ะเดี๋ยวเราต้องชิงจู่โจมก่อน
สุดหล่ออีกคนนึง พี่เสือว่างไหม
ครับว่างครับ ครับว่าไงครับ
เออเป็นไงบ้างพี่เสือ เมื่อวานผมเปิดชื่อตลาด
อืม
ไป
ครับ
แล้วเป็นไงบ้างคุ้นไหม
คือตอนแรกนะพี่เหน่งเขาบอกคำใบ้มาบอกพี่เสือมันมีคำว่านาคานำหน้านะพี่เสือ
อืมอืม อ่า อ่า
นาคาอะไรเนาะแล้วเราเป็นคนชอบแบบคำภาษาอังกฤษไง
อืมอืม
เราก็เลยคิดไปเองว่านาคามาร์เก็ตแน่ๆเลย
เออ <laughs> พี่เสือพูดบอกบอกให้พี่ฟังอยู่พี่ก็ได้ยินอยู่
ทีนี้พี่เหน่งก็บอกไม่ใช่ต้องไปดูในคลิปอื
อ่า
มนะฮะเราก็เลยไปดูในคลิปอ้าว
อืมอืม
นาคาบุรีบอกว้าว
ว้าวเลยเหรอ
เออมันมันใช่เลยอ่ะมันมันชื่อดีมากความหมายก็ดีมากนะฮะ
อ่า อืม
นาคาก็พญานาคนะฮะ
อืม
บุรีก็หมายถึงเมืองนะ
อืม
คือก็เอ้ยมันมันมันมีความหมายในตัวที่ชัดเจนมากเลยคำว่า
อืม
นาคาบุรีนะครับ
อืม
นะพอรู้ปุ๊บพี่เสือก็ขึ้นคลิปเลยนะฮะ
โอ้โห ไม่
ออเดอร์ร้านน้ำพริกแม่นกรับชื่อใหม่นาคาบุรีเมื่อวานแพ็คไปยี่สิบกระปุก
โอ้โห ออเดอร์รับชื่อใหม่
ใช่พี่เสือก็คิดชื่อนั้นทันทีเลย
คือ เออ
นะครับเสร็จแล้วเมื่อเช้าอีก
อ่า
นะฮะตื่นมาถ่ายคลิปหน้าร้านนี่แหละนะตอนที่อ่า
อืม
เอฟ ซี มาซื้อของใช่ไหมมาซื้อน้ำพริกพี่เสือก็บอก
อืม
ยินดีต้อนรับสู่ตลาดนาคาบุรีแล้วก็พูดไปพูดมาอีกว่า
แล้วเป็นไงบ้าง
ตลาดนาคาบุรียินดีต้อนรับ
โอ้โห
เราเฮ้ยมันลงตัวพอดี
เออ
เออรู้สึกเออถูกต้องแล้วชื่อนี้นะน่าจะเหมาะที่สุดแล้ว
อืมอืมอืม
ครับผม และระหว่างที่เดินถ่ายคลิปเดินไปเดินมานะฮะก็มองเห็นองค์ปู่
อ่าอ่า ครับ
นะมองเห็นบริเวณโดยรอบนะแล้วก็
อืม
พูดไปอีกว่า ตลาดนาคาบุรีที่นาลุงพลเอ้าทำไมมันลงตัวอีกแล้ว
อ่า เออหน้ากับหน้าเหมือนกันเออ
เราก็ เป๊ะแล้วนะฮะชอบชื่อนี้มากนะฮะ
เป๊ะ โอเคเนาะ
ล่าสุดอีกแล้ว
ล่าสุดอีก
วันนี้แพ็คไปห้าลัง
โอ้โห
โอ้โห เหรอ
เพิ่งจะแพ็คเสร็จตะเกีย
ต้อนรับชื่อใหม่
ตอนรับชื่อใหม่ปังปุริเย่ไม่ไหวแล้ว
แล้ววันนี้เห็นบอกมีเห็นผมดูในคลิป
ครับ
ที่มีคำว่านาคาบุรี
ครับ
ดังปังไหม ปังปังเลยใช่ไหมเออ
ปัง ปังไปแล้วสองคลิปทะลุหมื่นไปแล้ว
สองคิวทะลุหมื่นไปแล้วอ๋อหลังบ้านใช่ไหมหลังบ้านทะลุหมื่น
เออ
เออหน้าบ้านจะหกเจ็ดพันเออหลังบ้านทะลุทะลุหมื่นแล้ว
อ่าหกเจ็ดพันแต่หลังบ้านนี่คือทะลุหมื่นไปแล้วโอ้โหดีใจด้วย คือถือว่าพ่อปู่ท่านช่วยแล้วกัน
ครับผม
เนาะต้อนรับต้อนรับชื่อตลาด
ครับ
ก็เป็นตลาด
แล้วก็
ก็เป็นนาคาบุรีก็คือเมืองที่อยู่หน้าพ่อปู่นี่แหละ
ครับใช่
นะครับเรามีเรามีพ่อปู่ปาริจิตนะครับผม
ครับ
แล้วก็พื้นที่ของเราก็คือเป็นเหมือนลูกหลานพ่อปู่พญานาคเนาะ
ครับ
อยู่ด้านหน้าของท่านก็นั่นแหละเป็นเมืองที่อยู่ด้านหน้าของท่าน
ครับ
แล้วก็เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางพญานาค
ใช่
เมื่อวานเห็นพี่เสือขึ้นก็สังเกตอยู่ว่าโอ้โหสงสัยคนกำลังตื่นเต้นกับชื่อนี้อยู่
ใช่แล้ว เอฟ ซี ก็เม้นต์มาเยอะมากเลยบอกว่าชื่อดีจังเลยพี่เสือลงตัวมากเลยครับ
ครับครับ
แล้วก็
แต่ว่าพี่เสือน่ะเคย
ผมอยากเนี่ยเดี๋ยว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 ผมจะลืมจะจองเสื้อแล้วนะฮะ
อ่า
อ๋อ
คุณ
โอ้จองเสื้ออีกโอ
ได้ข่าว้ว่าจะทำเสื้อตลาดว่าอยากใส่แล้วเนี่ย
ใช่ ใช่
ใช่ เดี๋ยวรอศิลปินมาวาดวาดวาด
เดี๋ยว
paint ที่ออฟฟิศแม่ก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวจะบอกว่าเสื้อของเราเนี่ยมีที่มาที่ไปแล้วก็คนวาดก็มีที่มาที่ไปด้วยนะครับผมเป็น
เดี๋ยวเขาจะปั่น
อืม
ศิลปินที่แถวนี้แหละ
จักรยานมา
อ๋ออ๋อน่าสนใจ
อืม สวยสวยผม
ครับ
ผมยอมรับเลยว่าสวย
ครับ
แล้วก็แต่จริงๆน่ะคือพี่เสือน่ะเคยตั้งชื่อให้ผมชื่อหนึ่งตลาดที่เนี่ยตั้งแต่ตลาดน้อยเมเดย์
ครับ อ่า
ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มาตลาดเจริญทรัพย์
ครับ
อืม
ผมบอกนะว่าตลาดเจริญทรัพย์ที่ผมชอบมากผมดีใจมากเลย
อืม
ครับ
ชื่อว่าตลาดเจริญทรัพย์ว่าพี่เสือรู้จักชื่อผมด้วย
อืม
แล้วก็ทรัพย์นี่มันก็ทรัพย์สิน
ใช่
แล้วก็ subscribe
เออมันมัน
มันลงตัวนะ
ได้ลงตัวหลายอย่างเนาะ
แต่ว่าคือเราเราอยากให้มันมีอัตลักษณ์
มีอัตลักษณ์มากกว่านั้น
มากกว่านั้น
ใช่
ผมก็เลยหาอีกมีอีกชื่อหนึ่ง
อืม
ต้องขอบคุณพี่เสือนะครับที่ให้ชื่อชื่อนั้นมาแต่ชื่อชื่อนี้พี่เสือก็ชอบเนาะ
<laughs> ชอบชอบ
อืม
ดีมาก
โอเค
ครับ
ดีใจด้วยที่ปังๆกับ
แม่นก
แม่นก
น้ำพริกแม่นก
แต่น้ำพริกแม่นกก็อร่อยจริงนะ
อร่อยขาย
อืม
เพราะว่าเมย์ก็กินอยู่
ดิบขายดีตอนนี้หมดไปแล้วสองเมนูนะฮะ
อืม
เอาจริงเหรอ
ปลาหลดหมดแล้วนะฮะน้ำพริกกุ้งเสียบหมดแล้ว
อืมอืม
อืม
ปลาหลดแม่นกเนี่ยจะบอกให้ คือเช้าเช้าหิวๆอ่ะ ผมกินปลาหลดสามสี่ตัวกับข้าวหนึ่งปั้นนะอิ่มแล้ว
ใช่
อืม
แล้วปลาหลดแกให้เยอะมาก
ให้เยอะมาก
ไม่ไม่กิน จนแซวแกว่าซื้อหนึ่งถุงกินได้เป็นอาทิตย์
พี่คืออาจจะต้องติดป้ายเมนูข้างหน้าแล้วแหละ
ครับ
อืม
อืม
<laughs>
เมนูอุ่นร้อน
เออใช่ครับ
อุ่นร้อน โอเคนะพี่เสือนะขอบคุณมากครับผม
ครับ ครับผมโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story ครับผมตอนนี้เรากำลังตามหาชิ้นส่วนที่หายไป
ของโคมไฟ
เออเขาก็จัดมาเป็นเซตแบบนี้เนาะแล้วก็ให้ให้เรามาประกอบ ตอนแรกผมก็นึกว่าจะแบบว่ายกขึ้นมาเลยอ่ะ
เป็นแบบนี้นะคะ
นี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับผม แต่ทีนี้เนี่ยพี่ทุยก็เลยถามว่าตัวเนี้ยมันไม่มีไม่มี ก็เลยมาดูในนี้ ในนี้นี่
อ๋อคือเขาให้ประกอบ
เขาให้ประกอบเองมันจะเป็นส่วนส่วน D เอ่อส่วน B ส่วน A พวกเนี้ยก็เลยน่าจะเป็นชิ้นนี้นี่ส่วน C
มาเป็นชิ้นเล็กๆเลย
สำหรับเพื่อน เอฟ ซี นะครับที่ซื้อโคมไฟแล้วไม่เคยซื้อมาก่อนเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องให้ดูว่าโคมไฟที่เอามาประกอบเนี่ยเขาให้มายังไงบ้างอันนี้คือซื้อมาจาก Global House ตอนแรกก็กะว่าพี่ทุยเดี๋ยววันนี้ประกอบให้ผมเลยนะ ก็กะว่า
เดี๋ยวทำโครงข้างบนก่อนนะหนักมากเลย
หนักเลยมาหนักมากเลยใช่ไหม
ส่วนมากมีแต่แก้ว
ใช่มันต้อง ต้องทำโครงแน่นยึดกับเหล็ก
ตอนซื้อไม่คิดเลยนะว่ามันหนัก
ที่แต่ว่าสวย
คิดแต่ว่าสวยแล้วก็
คิดแค่นั้น
คิดว่าแบบว่าเป็นหลอดไฟธรรมดาแต่พอ เอ่อพนักงานเขาเอามาส่งก็ก็ก็ยกดูตายแล้ว เอ่อผนังข้างบนเป็นฝ้าไงเราไม่ได้ยึดแบบดีๆอ่ะ
ก็เดี๋ยวพอดีว่าห้องเนี้ยยังไม่ได้จัดนะคะ จะเป็นห้องสำหรับทำงาน
ก็จะรกหน่อยนะครับผม
ใช่ เพราะว่ารอห้องนี้เสร็จแล้วก็จะจัดทีเดียวนะ เพราะว่ากลัวฝุ่นมันเข้ามา นี่ตอนนี้นะคะ ห้องเนี้ยคือเสร็จหลายเสร็จไปได้เยอะแล้วแหละ คือเรียกว่าเสร็จแล้วนะคะ อืม เหลือเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะคะ โคมไฟก็จะติดข้างบน ตรงฝั่งนี้นะคะ เมย์ก็ออกแบบตั้งแต่แรกเลยว่าอยากจะได้หน้าต่างที่เขาโปร่ง โปร่งแล้วก็เห็นวิวข้างนอกนะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นองค์พ่อปู่จำลอง แล้วก็องค์พ่อปู่องค์ใหญ่ด้วย
งานเข้าแล้ว